เอาสบายดีมาเฮียนแม่หมอนนะพี่น้อง เฮ็ดหยังกินครับ
ยำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ้า ยังบ่ได้กินข้าวอยู่ค่อย ก็เลยสิตำบักหุ่งกินข้าว
เจ้าสิตำบักหุ่งกินกับหยังล่ะบัดนี้
กินกับกุ้งสด
อ๋อ อยู่ลาวก็มีกุ้งสดเหมือนกันนะพี่น้องนะ
ไม่ได้กินส้มตำหลายวันแล้วจ้ะ
เพิ่นก็เอาสดๆมาขายคือกัน อยู่ลาวมันนำเขาทั้งทางไทยแล้วก็ทางเวียดนาม เออ มักแต่มันผ่านบักหุ่งเนี่ยแหละพี่น้อง มือฉมัง อันข้อยเฮ็ดตอนโคโลโลดแหละ เขาม่วนเฮ็ดตอนงาม อ้าว พี่น้อง เข้ามาในห้องครัวละ เพิ่นมันอยู่ตำบักหุ่งมัน ทางหม้อกระทะน่ะ เจ้าเฮ็ดหยังเฒ่า ตำหม้อกระทะเจ้านะ
คั่วกุ้งมันคือบ่มีไฟเลยเธอ
เดี๋ยวมันก็ติดดอก คั่วกุ้งพี่น้อง อันนี้ โอ้ ไข่กุ้งมัน ใส่พอดีกินเลยเนาะพี่น้อง ดูเพิ่น พี่น้อง ว่าผักอีแม่ผักหยังเล่าน้อยเนาะ กำลังขึ้นแล้วพี่น้อง เออ สวนผักเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอานะ เอา โอเคพี่น้อง อ้าว โอ้ ผงชูรสเทใส่คันจะละลายพี่น้อง สีงามพี่น้อง นึกว่ามันคือฮอลแลนด์
ส้มตำ หอมเนาะ บ่ได้กินโดนละ เตะจมูกเลย
แซ่บ ไปพี่น้องไปกินกับเพิ่นบัดนี้ เอาพี่น้อง บัดที่นี่ กินลงไป
กราบสบายดีพี่น้อง แม่พอไงเผ็ด
กินเจ้า
ข้อยยังไม่ได้กินข้าว เขาบ่ได้อยากข้าวดอก อยากกินส้มตำ มาแม่หน่อย มันกินบะกุ้งนี่
กุ้งไม่อยากอยู่
กูว่ามาสู่กินนะ แต่เขาสิหาว่าบ่มาสู่พี่สู่น้องกิน
แล้วยังไปสนั่ง อีนางประดับขอดให้ถาลุงหน่อย เป็นหยังอีกอะ
ส่ง ส่ง
มาเด้อลุงหน่อยมากินกุ้ง สวัสดีครับพี่น้อง ขออนุญาตนั่งแบบนี้แล้วพี่น้องว่าเตียงมันเป็นลักษณะแบบนี้ นั่งเนาะ นี่นะ เสียดายถ้าจะของไว้ดินสักสองสามตัว บ่ อยู่นี่นะ เอา มากินตำบักหุ่งมันลูกละ
มาแต่ไส
มานี่ มาให้เบิ่งหน้าตาก่อนกันนะ มานี่ก่อน
คือเป็นมาเล่นนำน้อง เออ ขี้คุยแท้
เออ พอพิมพ์ไปก็บ่อ่าน ทำไมไม่อ่านแชทเลย
ใครใช้ให้ขี้คุย
กินบ่กุ้งเนี่ย
มาแม่มากินตำบักหุ่ง
พอพิมพ์ไปก็บ่เห็น เอา ว่างบ่มานี่
เอาแม่เมือแล้ว ย่างอยู่ เอาผัวมานำบ่ เอาผัวมานำบ่ นี่บ่ได้ ผัวอยู่กรุงเทพฯ เอาผัวมาไทยบ่ โอ้ย มึงบ่ได้ไปหาผัวมาไทยเนาะป่านนี้ ไปหาหยังเขามีผัวล่ะ ตายแล้ว เฮ็ดจังซี่บาดนี้กูสิได้ไปผูกคอตายบัดนี้แล้ว สาวผัวบาด
ผู้สาวผัวป่า
ตายคักๆ บาด
ผู้สาวมึงบอกอีแม่มา
สาวเก่า
ไอ้แฟนของผู้สาวอ้ายตัวนี้น่ะ
เออ ได้แอมใครบ่ละมึง
ลืมแล้วบ่ สัญญากันอยู่ใต้ฮ่มบักพริกนะ เพิ่นเอาผัวปะ ยังไงสิเป็นขี้กากเนาะ
เมื่อกี้เนี่ยนั่งหอมพี่น้อง ตั้งแต่อันพ่อย้ายไปอยู่พุ่นมันก็ไกลกันเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ได้มาเล่นนำ ถ้าแม่นอยู่นี่เพิ่นก็มาเล่นนำเลย อันนี้เฮาไปอยู่พุ่นมันก็คนละหม่อง
มันน่าค้ามันเห็นมันทนทานเด้อ บ่แม่นเฮ็ดเซลเซล กูแน่มึงตาเอียงๆ ค่ะ
ยังสิตอกอีก พอบ่ติง มันยังบ่แล้ว
เดี๋ยวกินนะ มากินดอกกินปลาดอกกุ้งเด้อ ไปถ่ายแล้ว
จ้ะ เดี๋ยวว่านั่นไหม ยังบ่ทันแล้ว
กุ้งสดอยู่เลยลุง กุ้งสดขนาดเลย
ครับบ่
แม่น มันเนื้อมันสิหวาน เอา ออกจากกล้องแม่เด็กน้อยซุมนี้
โลละ 300
เบิ่งพี่น้องกัน อะไรเด็กน้อยซุมนี้ก่อน ไปไปไป เฮ้ย มันติดตามขากล้องปลามนเจ้าเนี่ยนะ โอ้ มันจะเอิ้นเจ้าวางไหนวะ น้าสาวบ่ เด็กน้อยซุมนี้
เรื่อย
เอิ้นเรื่อยบ่
ยังไม่แล้ว อย่าเข้าทวงนะ
ทางนั้นก็เฮ็ดอันนี้กันเนาะ
ฮะ
ทางเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้เลยอยู่
เอาดิ เจออะไรอะไรเนี่ย เอามีกบ เอาแบบนี้เราธรรมชาติ
ย่านอย่างเดียวลุงข่อยเคยแล้วข่อยเป็นเด็กน้อย ตีแล้วแล้วก็ยกโป้อย่างของแม่แต่ว่าดี
นั่นนะ ผ่านมาแล้วจุดนั้นน่ะ
เออ
แล้วมันก็ผ่านไป
เพราะว่าทุกคนต้องเคยเนาะ เคยหน่อยเนาะ
ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป มันบ่ได้น้อยแล้ว มันเฒ่าได้แล้ว เฒ่า
เออ
เจ้าของน่ะ
กับพาบักบกคือกัน
โอ้ ตัวนั้นแฮงคัก
บักบกเนี่ยมันกินนี่พี่น้องเอ้ย
ไปเอาน้ำมันกิน
ต้องพากตลอดบักบกนี่
ข้อยว่าเกือบทุกคนเลยแล้วบัดนี้ แต่ก็แล้วตัว บ่ได้ไปนั่งนำ แต่ฮักก็ฮักอีแล้วแหละ
มานาระวังมันตกหลุมนี่นะ มานา
ไม่ได้ไปนั่งนำ
ไปเอาน้ำขวดใหม่ ไปเอาน้ำขวดใหม่ ขวดสักเพื่อนยกอะ เอาขวดที่มันเต็มๆ
ไปยกแม่กินเลย
นี่แม่เดี๋ยวเรากินเลย มันเย็น
มันเย็นโพดเบาๆ มันแข็ง
เปิดอาดลาด นายซาดเจ้าของมันจน ไปแล้วผู้สาวผัวปลา
ไปแม่อี
เอากาผัวคนไทยอีพะนะ
บักอันนี้ ไปล้างมือ
เอาโอ้ย เป็นสั้นว่ะ
อยู่เฮือนอีแม่นี่ประสาทหลอน ทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งขวาทั้งซ้าย
มีแต่ส่วนมากมีแต่เฮือนแบบเขาเจ้าเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ไหม แถวนี้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์หมด เพราะว่าไม้มันหลาย เสียงเขายิงอันนั้นเนี่ยนะ ยิงแบบว่าน็อตเขาอิหยังสักอย่างเนี่ยเนาะ เสียงแบบนั้น
นี่คืออะไร ฮะ อันนี้คืออะไร แมว แมวทำไมมีแข้งมีขาเหมือนคนเลย โอ้โห
บ่เห็นที่เขาเฮ็ดแมว เขาเจ้าเฮ็ดแมวเต้นในติ๊กต็อกกันคือคนครับ เขาเจ้าเห็นนั่น มึงเต้นจังได๋เขาจังได้ตีมึง แล้วก็แมวมันเต้น <laughs> ข่อยเบิ่งเด้
ดังขนาดนั้น เอาบ่กินบ่ บ่เผ็ดบ่กินนะ
เออ กินแล้ว กินแล้ว
โอ้ เผ็ดบ่ เผ็ดแล้ว สวัสดีพี่น้อง เว้ย มาที่นี่ หมุนมา ต้มเอาบ่หรือคั่ว ลวก แน่ ได้กินสมใจแล้วครับ นี่คือกุ้ง บ้านเฮาบ่ได้เอิ้นกุ้งเด้อันนี้นะ ประเทศลาวต้องใช้คำว่ากุ้ง มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ประเทศลาวมันมีแต่กุ้งฝอย
เออ โอ้ย แต่กี้อยู่อีสานเนาะ ก็บ่ได้กินได้กินดอกลุง
วะ
ก็มีแต่คู่มื้อนี่แหละ บาง 4-5 ปีมาเนี่ยจังได้มาบ้านเฮาเนาะ ขายนะ แต่กี้ก็บ่ค่อยมี แต่กี้ต้องส่งมาจากระยอง ซุมื้อนี้มันมีรถแบบเขาเจ้าแล่นรับส่งทุกคืน
แต่ขนาดนี้ก็ยังพ่อแม่กุ้ง ถ้าไปพ้อกุ้งมังกรสิบ่กุ้ง ยังกับกุ้งกระดอกกระเดี่ยเลย โอ้ย แสบกระเพาะน้ำมันเลย
กุ้งมังกรก็ไปกินอยู่พัทยาหมดแล้ว ไปกับน้องมนต์ไปซื้อไปกินเนาะ
คือกันนั่นแหละเนื้อมันน่ะ
บ่ บ่ กุ้งอันนั้นเนื้อมันสิแซ่บกว่านี้อีก
แซ่บแบบใด ข้อยก็นั่งกินคักๆ ก็คือกัน นึ่งสุกแล้วก็ได้
บ่ได้ ดิบมันบ่คือเลยแม่ มันจะมีความละมุนลิ้นของเขาอยู่
แม่น
ก็คือยังปลาแซลมอนกับปลาบ้านเฮาหั่นล่ะ
แม่นบ่ซั่น
ปลาเหมือนกันแต่มันรสชาติไม่เหมือนกันเด้
บ่ ข่อยนี่นะ แม่นบ่ คือข่อยเคยกินนะ แม่นเพิ่นว่า
<laughs>
ว่าคือเพิ่นเคยกินของมังกรนี่
จังปลาแซลมอนนี่กินดิบมันแบบบ่ได้รู้สึกคาวเลย
มันคาวเดียวสิ
มันคาวเดียวแล้ว
เบิด
เออ มันก็มีความแตกต่างอยู่เด้ ไอ้ว่าผู้อันซุมฝรั่งเขาเจ้าอยู่ประเทศเพิ่นอีหลีน่ะ เพิ่นกินจากน้ำใหม่ๆ น่ะ สดของแท้ มันคือสิคักจังว่า อันบ้านเฮายังว่าผ่านช่องฟรีซมาเนาะลุงเนาะ
ข้อยอยากหมึกกระตึกขึ้นมาใหม่ๆ อะนะ
เออ จังว่า อยู่ไทยยังว่าผ่านช่องฟรีซเด้ เออ แต่ว่าอันซุมเพิ่นอยู่เมืองนอกอีหลีน่ะ เขาเจ้าเอามาจากบ่อเลยอะ
เออ
แบบดิ้นดึบๆๆ เนาะ โอ้ คือสิคัก
ไปตกหมึกนะเนาะ ตกหมึกมาสดๆ
บ่ หมึกอยู่ไทยมีอยู่ หมึกสดนะ
หมึกหยังเขากิน เขาเอิ้นหมึกหยัง หมึกกล้วยบ่
หมึกกล้วย หมึกสด กินหมึกสด
มันสิโตใสๆ
มันบ่มีขี้บ่
มี เขากินมาละ
กินทั้งขี้เลย
อือฮึ
อื้อหือ
มันเคยมีหมึกดำๆ อะ น้ำหมึกดำๆ
อันละหันแซ่บอันดำๆ มันน่ะ
อันนี้
เอาขึ้นไหม เอาขึ้นแม่ <laughs> เอาขึ้นลูก เอาขึ้นแม่ ว่าซั่น
เอาวะ
นี่ได้กันตรงเล่าคือเก่าเนาะ เอาขึ้นแม่ ว่าซั่น
ขึ้นต้นด้วยไทย
<laughs> เอาขึ้นแม่
เก็บเอ้ย
ครับ ครับ
แซ่บบ่เนาะ
ครับ
ตำบักหุ่งแซ่บๆ เนาะ
แซ่บบ่กูอยาก
กูก็บ่ได้กินโดนเลยนะ ตำบักหุ่ง บ่ค่อยอยากปานใด อายุหลายแล้วก็บ่ได้มักกินตำเติมปานใดนะ
แต่กี้ก็คือยังพากันลุกมาตำกินเนาะ แต่เป็นเด็กน้อย ก็บ่ได้น้อยปานใดแล้วเว้ย
โอ้ย
บ่ายโมงยังพากันลุกมาตำกินได้สองสามไอ้น้อง
มักเนาะไอ้น้อยเนาะ
เออ ตำหุ่งกินกูมื้อเรียบร้อย
ไปหาลักเอาเนาะ
เมื่อยแฮงโหด
เว้าคักหลายที
หาลักบักหุ่งเขามาตำพี่น้องตะกี้
เห็นว่าลัก 12 เทื่อหนึ่งแล้วจะบอกสู่พี่น้องฟังไง
ลักบักหุ่งเขาจอมทอง
พอรู้เลยที่สนามไปลักบักหุ่งเขาเนี่ย
ไปลักบักหุ่งเขาเตียงทองมาตำบักหุ่งเราแคมทางอะ ไปเลิศนวลสำคาญ
งานมันใกล้เฮือน กำลังเฮ็ดเตียงให้สิแล้วนะ หมู่ทางถ้วย มีแต่ใส่ไม้คันครับ ตอกจ่ายตีนมันก็ปูแป้นแล้วแล้ว
ที่แซ่บเนาะ มากินโชว์ลุงมันโชว์ อัน
เออ ใส่คือว่าสิกินดิบเหรอ
ดิบนี่ได้เพิ่นต้มหมดแล้ว บ่ เพิ่นจ่งไว้ข่อยอยู่
นั่นอยู่เฮือนพุ้น
เพิ่นเอามาสู่อ้ายกินน่ะนะ อันนี้นะ เอามาเฮ็ดสู่เจ้ากินนี่แหละ
แบ่งมาครึ่งนึง
เพิ่นว่าไปเฮ็ดสู่ลุงน้อยกิน
บ่กินดิบได้
มึงบ่กินดิบไว้หน่อย พุ่งก็บ่กินดิบ
แต่ว่าบ่เคยกินเหมือนกัน
ลองเบิ่งก็แซ่บเด้อลุง
ว่าอันนั้นมันก็บ่ได้กินดิบคือข่อยแหละ
บ่ค่อยกิน
แกงก็กิน
มันคืออ้นได้
เลือดแปลงมันดิบแต่เลือด
พลาดเรียบ อ้นทั้งลาเบิ้ลพลาดเรียบ
บ่กินดิบเนาะซุมนี้เนาะ
แต่อ้นกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
โอ้ย กินหลาย
เอาโอเคพี่น้อง
เบิ้ลก็บ่กินปานใดดอกดิบเลย
เอาให้ลุงหน่อยครับ มันถามมันกินครับ